ได้นะครับ
ทวิตเตอร์
อันนี้ก็
อย่างดอกเสียงแต่ยากสายไฟสิชนอีกแล้ว
<laughs> มื้อนี้มีแต่ยากครับ ยากไปถ่ายคลิป บ่ได้ยากซ่อมรถ เลียดังออกครับสิ เลียดังออก
ซ่อมก็ให้เขาเฮ็ดงม เบิดมื้อเขาก็ได้ซ่อมอันนั้นล่ะ
ข้อยก็งมอยู่
ไปเจ้าไปมายังงมอยู่พันได้อยู่
ใครอยู่แต่งมของ
ใช่แล้วมันบ่ได้เฮ็ดอะไรเฮา
อืม
ต้องได้ละ ขึ้นมาปานนี้
กะ
3-4 บาทแล้ว 3-4 แสน
บ่ได้ก็จักสิว่าจั่งใด นี่ครับ
หน่อยๆ เฮาใส่กระสอบไปเลยตัว
บ่ เฮาเกี่ยวมาแล้วเฮาก็ปล่อยออกนี่นะ เฮาถอดตัวนี้เฮาปล่อยออก เฮาปล่อยออกเฮาก็ตรงผะแยงเดียว เดี๋ยวหมู่กูกอกซอยถุงปุ๋ยน่ะ คันมันปั่นบ่ขึ้น แม่นบ่ อันรถคัสซีขาดพร้อม นี่ครับ ไปทดดอกจอกมาใหม่ นี่ มึงโทรไปหาลุงเหลายัง โทรไปหาลุงเหลาเลย โอ้ย
อาจารย์บอกผิด
ออกว่ามันเทอร์โบเนาะ เร็วก็เร็วโพดเขาดิ ถ้าเฮาปั่นเข้ายุ่มใช้เวลาประมาณ 30 วิ ถ้ามันหมุนอีหลีนะ โคตรเร็วเลย ไปง่าย
อันใดนี่ โอ้ ทดเอาหน่อย
เอาหน่อยครับใหญ่ให้มันซ่า แต่มันสิซ่าให้บ่ซ่าดอก เบิ่งแล้ว ก็บ่ฮู้ อันนี้ลองเฮ็ดหา ค่าจักบาทเหรอ อาจารย์ ค่าจักบาท
ทั้งบูชทั้งอันนี้มัน 600
เอา เปลี่ยนบูชใหม่เลยนะ
อันนึงมันบ่ได้เปลี่ยนอันนึง อันนึงบ่ได้เปลี่ยน
600 ครับ เบิดไปอีกครับ
300
ฮะ
300
บูช 300 เอาค่าเฮ็ด 600 ค่าขับขึ้นเทรลเลอร์เอาจักบาท
บ่ ทั้งเฮ็ดทั้งบูช 600
ค่าขับขึ้นเทรลเลอร์เอาเราจักบาท
ค่าขับรถเกี่ยวดิ
<laughs>
ค่าขับรถเกี่ยวดิ
ไปยืมรถเรามาเกี่ยวข้าวรับจ้าง ซั่นผมบ่มีเงินมาใช้หนี้ว่าซั่น ผมบ่มีใช้หนี้ป๋าเลยแหละว่าซั่น
ผมยืมก่อนว่าซั่น โอ้ แม่ง
อาจจะมายังไปเด้อ เพราะว่ารถมันเล่นหลายคัน
ใส่หมูน้อยใส่
อันนี้มันอันเก่านี่
เออ ก็อันเก่าเอาไปสลับนะ เอาตะกี้มันใหญ่ ใหญ่ขับเล็กมันเร็วแม่นบ่ล่ะ อันนี้เอาเล็กขับใหญ่ มันสิช้า ตอนนี้เอา 10 ขับ 16 แต่ก่อนเอา 16 ขับ 10 โคตรจี๊ด โอ้ย ทั้งเหลือตนสัตว์สับเปลือรถผมกะ คันนี้ก็แก้ปากใหม่ครับ มันหนีบมาทั้งเก็บของอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ผู้ใด FC ใดแต่งตู้เก่งๆ ครับ ผมแต่งตู้ไม่เป็นนะครับ ตู้หนืดตอนนี้นี่ วางหนาม วางซี่รอบล่าง แล้วตู้หนืดครับ มีปัญหาเลย เกี่ยวไม่ได้ครับ เกี่ยวแล้วน้ำดัน มันคล่องอยู่ครับ แต่ว่า ผมไม่รู้สาเหตุว่า มันเป็นกับคนขับหรือว่าเป็นยังไงครับ ผมยังไม่รู้เลย เพราะว่าน้องนี่เวลาเกี่ยวข้าวนี่ กินยันโคนเลยครับ กินยันต้น กินยัน กินแบบปากนี่มีแต่ดินเต็มหมดครับกินสะอาดกินเกลี้ยงก็เหมือนว่า เวลาน้องมันเกี่ยวข้าวนี่มันกลัวเจ้าของนาว่าก็เลยกินต่ำอย่างเดียวครับ มันก็เลยว่ามีผลนะครับ มันก็ ลักษณะการกินถ้ากินต่ำกินอะไรมากก็ข้าวมันจะดำแล้วก็ มันต้องชงกินนะครับมันต้องชูคอกินกินให้มันเป็นนะครับ นี่กระบอกไฮดรอลิกกระบอกเซอร์โวเยิ้มกับซึม แต่ผมไม่ซ่อมครับซ่อมก็เป็นหมื่นครับ หมดเยอะ บางทีเราดูอะไรก็ไม่เป็นเขาหรอกครับ เขาก็ทำให้เราไปเราก็หมดเยอะไปอีก อยากถามเซียนครับแต่งตู้ผมไม่รู้ว่ายังไงครับ ใส่แล้วมันหนักเลยไม่รู้ว่าอะไรเลยนี่ ไอ้เรื่องแต่งตู้เรื่องซีรอบนี่ผมไม่เก่งนะครับ อย่างอื่นก็พอมั่วได้ครับ อันนี้ผมแอบเจาะรูนะครับ ไม่ให้ฟางมันค้างให้มันลงบ้างไม่ลงบ้างครับ เดี๋ยวเจอใส่บังฝุ่นตบครับ มอเตอร์เป็นยังไงครับ ว่ามีซึมมีเยิ้มหรือเปล่ามอเตอร์ เฉพาะมอเตอร์กับสายกับหน้าแปลนนะครับหมด ราวๆ60,000นะครับ เยอะเอาเรื่องเหมือนกันครับสายนี่เฉพาะสายนี่4เส้นนะครับ4เส้น 11,000 ครับ4เส้น 11,000 ไอชุดข้อต่อไอชุดเกือกม้าหน้าแปลนนี่หมด 9,000 กว่า หน้าแปลนกับเกือกม้ากับน็อตกับ พวกข้อต่อพวกอะไรเนี่ย มันคือการลงทุนครับเดี๋ยวดูสับเปลือครับ เลียดดังแตกครับ เจ้าของนามาเฝ้าแล้วครับ สับเปลือจะพร้อมเกี่ยวไหมพรุ่งนี้ พร้อมแก้มือไหม ตัวเดินเราเบาแล้วครับ ตู้เบา เหลือปล่อยข้าวไม่ได้ ได้ปะ มันจะพอดีวะล่ะพี่ เฮ็ดบาป
เฟื่องเป็ดนะเฟื่องเก่าเนาะ
มีสติไอ้นี่สิ้น
พรุ่งนี้ผมก็มีงานเกี่ยวไม่รู้จะไปหรือเปล่าครับ
มันเป็นได้สิ้นบ่
งานสองไร
ฮะ
จังไรสองไรบ่
20 หมื่น 20เขาสิเอาแต่รถกูเว้ย
รถใหม่เขา
เจ้าของหน้ามากก็เลือกแต่รถใหม่รถใหม่ก่อน มันใส่แว่นบ่ได้บ่ แว่นอีแปะมึงอ่ะ
ใส่ได้
เออคือว่าใส่
ใส่เท่าไหร่
ใส่เทิงอะเนาะตรงหูสไลด์มันได้บ่
ใส่ได้บ่ได้หรอก
ใส่บ่ได้
มันกลับเลยมันเกี่ยวเข่าบ่
เอาสิไปได้บ่ได้ก็สร้างมันเอาไปเกี่ยวเลย
ใส่กระสอบ
4 ไร่เออเดี๋ยวเขาตรงใส่กระสอบไปเลยให้มันหูไปเลยทีละแผลโอเคบ่
บ่
ฮะ
เมียได้เฮ็ดบ่
ฮะ เอาหมูหลายหมูหลายบ่ต้องย่าน
เอาใส่ก่อนเอาใส่เอาใส่มันอันนี้ก่อนนะ
ฮะ
ลองไปปล่อยมันกับปล่อยบ่ได้ก็เปิด
เปิดมันนี่ออกได้เรื่องมาแล้วยังอีก3กระสอบเลยนะ
เดี๋ยวเครื่องสูบน้ำกูมี เดี๋ยวเครื่องสูบน้ำอยู่ปั๊มลมกูถอดลงมาใส่เลยนี่หมูบอก
มันยังบ่หมดอีกนะ
บ้านยัง
ฝากครับคุณแม่เด้อครับไป 10 โลมันเท่าเดียวมันเท่าเดียวเลย ที่ว่ายอมรับมันดีเล่นมันรู้กินเนาะ ใส่เกียร์ลงเขาได้เฉยเนาะ อูนลงไปคุณ
จำรถเลยพี่
เด็กไหมเด็กไหมเด็ก เหลืออะไร
ไล่น้ำกู
ตายก็หน่อยที่หาดิ
ผมไม่อยู่มันก็ตอนนี้ก็ห่วงปัญหาเรื่องไอ้ปั๊มยกคอนะครับ มันไปหลีสายยกคอแล้วครับ แล้วก็ปั๊ม มันรอบจัดครับ6 8กับ6นะครับ ปั๊มรอบจัดมากครับ แล้วน้ำมันมันดันไปเยอะครับ ตอนนี้มันมีที่ปัญหาที่น้ำมันมันร้อนครับ มันเหมือนมันโฟได้ไม่เต็มที่ครับ ปั๊มใหญ่แต่ว่าแพเล็กแล้วก็รูเล็ก ที่กลัวก็ รอติดตามครับ จะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวช่วยสปใส่เผากันครับ เจอกันครับ